กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับของรายการส่องหุ้นครับ ช่วงนี้เราจะไปคุยกับคุณณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์ Senior Executive Vice President บริษัทหลักทรัพย์ CGS CIMB ประเทศไทย พี่เปียกสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอกครับ
โอ้โห พี่เปียกวันนี้แทบหลับอ่ะ ดูตลาดหุ้นน่ะ
ต้องเวลาเทรดทุนช่วงนี้นะ หาเตียงผ้าใบไว้สักอัน
<laughs> แทบหลับอ่ะแทบหลับเพราะมันถ้าเราดูกราฟระดับนาทีนะมันนิ่งเหมือนแบบเป็นเส้นตรงเลยนะ
เออเออ แล้วผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ไปเกือบเดือนนะพี่เอก
เหรอทำไมต้องเป็นเกือบเดือนนะพี่เปียก
มันไม่มีปัจจัยบวกกับลบชัดเจนไม่มีข่าวดีข่าวลบอะไรเงี้ยพี่เอก
พี่เปียกไม่กังวลเรื่องของจีนกับสหรัฐที่เขาทะเลาะกันเหรอ
ผมว่าไม่เพราะการเอาเรื่องสงครามก่อนนะเอาสงครามจริงๆก่อนนะยิงปืนใส่กันเนี่ยนะ
ครับ ไอ้ยิงปืนคงไม่มีมั้งมี
ไม่มีตัดไปอันนี้ก็เหลือสงครามการค้าไอ้ TikTok บ้างอะไรบ้างที่ เขา
WeChat TikTok
ซึ่งเทรนด์นี้เป็นเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นหลังโควิด
ครับ
มันจะไม่มีการร่วมมือกันระหว่าง สหรัฐฝั่งสหรัฐฝั่งยุโรปฝั่งจีนอยู่แล้ว
งั้นแปลว่าพี่เปียกเชื่อในทฤษฎีที่เขาบอกว่าอินเทอร์เน็ตจะแบ่งเป็นสองโลกเหรอ
แบ่งแน่นอน
อ๋อเหรอเขาบอกเรื่องนี้มันจะเกิดในหลายอีก10 ปีหน้าแปลว่ามันจะเกิดตอนนี้เลยเหรอ
มันจะเร็วขึ้น
ครับ
มันจะเร็วขึ้นอันนี้ปัญหาคือไปวัดกันตอนเลือกตั้งประธานาธิบดี
ครับ
ว่าสมมติโจไบเดนได้เนี่ยมันจะ soft มันจะยืดระยะเวลาไปอีกหน่อยไหม
ครับ
แต่ยังไงก็ต้องเกิดอยู่ดี เอาง่ายๆเรื่องหน้ากากอนามัยเนี่ย ทำไมฝั่งยุโรปไม่ใช้หน้ากากอนามัย
ครับ
เพราะคนเอเชียใช้ไง
อ๋อจริงเหรออันนี้ถามจริงจริงเหรอ
อันนี้ผมคิดของผมเอง
อ๋อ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 โอเคโอเค
อย่าไม่มีอ้างอิงนะผมมองจากคนที่อายุ
เราคิดเอาเองว่าเอ้ยฉันเหมือนแบบประเทศที่ด้อยกว่าเราอ่ะมันใช้เราไม่ต้องใช้ตามมันอะไรเงี้ยใช่ไหม
ผมคิดว่าอย่างนั้น
อ๋อ อ๋อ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 
ไม่อย่างนั้นไม่งั้นเป็นไปได้ไงที่เซนส์มันจะไม่ได้อ่ะ
เออ เออใช่
และไอ้ไข้หวัดพวกนี้มันไอ้โรคระบาดอันนี้มันไม่ได้เกิดมันเกิดก่อนหน้านี้มันไปเกิดที่อิตาลีซึ่งเขาก็รู้ว่ามันต้อง keep distance
เออใช่
มันจะแก้ได้
เออ
อันนี้ผมคิดกับผมเองนะเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเทรนด์ไปสู่อีก5 ปี 10 ปีเนี่ย ที่เราอาจจะต้องอยู่เลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
โอ้ผมว่าเอเชียนี่มันพระอาทิตย์ขึ้นอยู่แล้วซีกโลกตะวันตกพระอาทิตย์ตกอยู่แล้ว
เข้าใจ ทางนู้นเขาก็ไม่ยอมอยู่แล้วถูกป่ะ
เขาผมก็เชื่อว่าเขาไม่ยอมอะแต่ว่าดูจาก culture ของคนละไม่ค่อยกลัวเขาหรอก
เข้าใจคราวนี้เราก็จะเห็นเกมอย่างเงี้ย
เออ
TikTok WeChat บ้างอะไรที่มันเป็นของอเมริกาของจีนเนี่ยก็จะถูกแบน นี่ผมยังสงสัยอินเดียนิดหน่อยว่าทำไมมันถึงเข้าไปยุ่งในเกมพวกนี้ได้ผมยังงงนิดหน่อยนะ
เออเออทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่รู้อันนี้เดาผมก็แค่อ่านข่าวแล้วก็ เหมือนเรานั่งดูเขาตีกันอะแล้วก็นั่งวิจารณ์
เออ
แต่ก็ไม่รู้ใครแพ้ใครชนะนะแต่ว่า ถ้าเราอยู่ฝั่งเอเชียเราก็ต้องเชียร์ฝั่งเอเชียชนะอยู่
อ่าใช่ใช่ใช่
เท่านั้นเอง
อืม
ไอ้พวกนี้มันเป็นเหตุการณ์ปกติซึ่งผมคิดว่าจะไม่สะเทือนต่อตลาดหุ้น
ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย
อ๋อในมุมของพี่เปี๊ยกไม่เกี่ยว
มันจะเกี่ยวเฉพาะ ลบจริงจังอ่ะพี่เอกไอ้ที่ยิงระเบิดใส่กันนะซึ่งพี่เอกก็รู้ว่ามันไม่เกิดอยู่แล้วถูกป่ะ
ไม่เกิดแต่พี่เปี๊ยกไม่กลัวอย่างนี้เหรอผมสังเกตจากคราวที่แล้วที่เขาปิดไอสถานทูตจีนที่ฮุสตันจำได้ไหม ที่จีนที่สหรัฐ
มันจะไม่มีสถานทูตระหว่างกันอยู่แล้วไงอีก5 ปี10
แต่ที่สถาน
ปีข้างหน้า
อ่ะแล้วพี่ไม่กลัวเหรอสมมติ WeChat กับ TikTok โดนแบนไปก่อนเมื่อวันศุกร์ใช่ไหมและอาทิตย์นี้เนี่ยจีนบอกเฮ้ยคุณแบน TikTok กับ WeChat เนี่ยเดี๋ยวฉันแบนสมมตินะไม่ให้คนจีนซื้อของ เว็บอะไรใหญ่ๆของอเมริกาเลยอะสัก5เว็บอย่างเงี้ย
มันเกมไปทางนั้นแหละพี่เอก
อ๋อเหรอ
เกมมันไปทางนั้นน่ะ แต่มันไปสะเทือนต่อหุ้น TikTok หุ้น
WeChat
Facebook หุ้นอะไรพวกนั้นถูกไหม
เออมันจะมีชื่อบริษัทผมจำชื่อบริษัท TikTok ไม่ได้ละมันไม่ใช่ชื่อ TikTok นะไอชื่อบริษัทมันอะ ไอ TikTok นี่มันแฮป ไม่ใช่ไม่ใช่
Tencent นะเปล่า
ไม่ TikTok ไม่ใช่ของ Tencent ของอีกอันหนึ่งจำไม่ได้แล้วติดอยู่ริมฝีปาก Tencent ไม่น่าจะเป็น TikTok ครับ Tencent เนี่ยบริษัทมันอยู่เซินเจิ้นมันทำหลายอย่างแต่ไม่ใช่ TikTok เอออ่า
เข้าใจ มาอีก 5 ปี10
แล้ว
ปีเราก็จะเห็นภาพแบบนี้อยู่แล้ว
ครับ
ไม่มีการใช้ระหว่างกันหรอก
เออ
ไอ้ผมเรามองจากข้างนอกนะเราคิดว่าเป็นเทรนนั้นเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ย
อ่า
เวลาเราลงทุนตอนเนี้ย ปัญหาคือถ้ามันมีผลกระทบต่อหุ้น
ครับ
ที่เป็นเขาเรียกนี้เดี๋ยวนี้เขาเรียกไอ้นี่ อะไรเขาเรียกอะไรไม่รู้ FACMAN อะไรเนี่ยนะอารมณ์ประมาณนี้
อะไรอะไรคือ FACMAN
Facebook Amazon อันนี้เขารวมเป็น FACMAN ไว้
อ๋อเหรอ
เขาชื่อเป็น FACMAN ไว้มันก็จะมีของเฉพาะไอ้หุ้น 5-6 ตัวของหลักๆของอเมริกาว่าถ้าสมมุติว่าไม่มีฝั่ง เอเชียใช้จะเป็นยังไงมันราคามันก็จะถอยแหละ
ครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยตอนนี้หลายคนก็คาดการณ์ว่าทั้ง NASDAQ อะไรพวกนี้มันน่าจะถอยลงได้แล้วนะเพราะมันขึ้นมาเยอะแล้ว
อ่า
แล้วผมคิดว่าอาจจะเป็นเหตุผลนี้ก็ได้ที่ถอยลงมา
อ้าวแต่พี่เปี๊ยกบอกว่ายังไงมันก็ไม่มีผลกระทบทั้งเรื่องของ TikTok ทั้งเรื่องการแบนแอปทั้งเรื่องสู้กันสหรัฐอเมริกากับจีนที่ไม่ใช่เป็นทิ้งอาวุธนะแล้วก็เรื่องล่าสุดที่พี่เปี๊ยกบอกอย่างนี้มันก็ไม่มีผลเด
ไม่มีผลต่อประเทศไทยไง
ไม่มีผลต่อตลาดหุ้นหรือเปล่า
มีผลต่อแค่ทำให้ดัชนีของดาวโจนส์มันลง
แต่ไม่มีผลต่อ SET Index หรอ
มันก็ มีผลแต่ว่าปัญหาคือเราจะลงมันเยอะได้ยังไงอ่ะถูกป่ะ
ครับ
เรามีแต่หุ้นพลังงานหุ้นสื่อสารหุ้นธนาคารซึ่งมันลงไปข้างล่างแล้ว
ไม่มีหุ้น tech
มันไม่มีหุ้นเทคอยู่แล้วไง
เออเพราะฉะนั้นไอการที่เราบอกว่าไอที่ใหม่เนี่ยมันจะเป็นหุ้น tech จะขึ้นต่อซึ่งพี่เปียกมองแสดงว่าพี่เปียกก็มองว่าไม่ขึ้นต่อในหุ้น tech
ไม่ขึ้นต่อที่อเมริกาไม่ขึ้นต่อละ
เออ
เพราะฉะนั้นถ้ามีอยู่ผมก็ใครมีกองทุนอเมริกาอยู่ก็ต้องค่อยๆขายออกมา
อ๋อ
คราวนี้พอปัญหาคือพอขายออกมาเงินก็ไปอยู่กองที่ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยสมมติคนไทยไปเล่นนะ
ครับ
เงินมันก็ถอยมาปัญหาคือเขาต้องเลือกว่าเขาจะลงทุนในจีนเพิ่มไหมหรือว่าเขา รอให้มันสู้กันเสร็จแล้วแล้วค่อยไปเงินก็จะมากองอยู่ตลาดหุ้นไทยเหมือนตอนเนี้ย
ครับ
เราก็จะเล่นกันในกรอบแคบๆไปแคบมาอย่างเงี้ย
อืม ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะถ้าเป็นอย่างนี้พี่เปียกประเมินว่ามันยังแคบๆต่อไป โอ้โหสัปดาห์นี้มันเพราะว่าผมคิดได้มีอยู่2เรื่องนะหนึ่งคือเรื่องสงครามการค้าเนี่ยที่เราคุยพี่เปียกบอกไม่มีผล สองเรื่องผลประกอบการก็ไม่น่าจะมีผลสามเรื่องโควิด
ไม่มีผล
-19 รอบ2มีโอกาสไหม
อันเนี้ยปัญหาเลย
เออ
อันนี้ปัญหาเลยคือตอนนี้ฝั่งเอเชียในรอบสองเนี่ยอย่างจีนอย่าง ญี่ปุ่นเกาหลีอะไรพวกเนี้ย
ครับ
รวมทั้งเราด้วยนะ
เออ
ไม่ค่อยหนักไต้หวันอะไรพวกนี้ไม่หนักมันไปหนักที่ญี่ปุ่น
ถ้า
อินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์
แล้วก็ถ้าเอเชียก็ออสเตรเลียนู่นน่ะ
คราวนี้ปัญหาถ้าโดนถ้ามาที่เรานี่ผมต้องยกอย่างเลยไม่ได้บอกว่ามันเกิดนะ เราก็ลงนะหุ้นเราอ่ะเราลงเพราะอันนี้มากกว่า
ครับ ก็นี่ไงผมกลัวยังไงรู้ป่ะพี่เปียกประกาศทุกวันบอกวันนี้ไม่มีคนติดเชื้อคนติดเชื้ออยู่ใน state quarantine อะไรเงี้ยนะฟังทุกวันทุกวันอยู่ๆวันหนึ่งโผล่มา วันนี้มีคนติดเชื้อ5คนครับ
ลงลง
โอ้โหแล้วอีกวันมามีคนติดเชื้อ10คนถามว่าทำไมผมถามเรื่องนี้รู้ป่ะพี่เปียกผมสังเกตพี่เปียกตามเรื่องทหารสหรัฐอเมริกามาฝึกรบได้ไหม
ลงครับ ได้
ตามใช่ไหมตามใช่ไหมไม่ได้ต้องการวิจารณ์เรื่องการเมืองนะเพราะคนสับกันเละหมดละ
ตามอยู่
คือไม่ต้องถามว่าคนไทยคิดยังไงนะสับกันเละไปละแต่ว่าผมสังเกตว่าเฮ้ยมันคนตามเยอะมากพอคนตามเยอะมากแปลว่าถ้าเกิดมันมีอะไรขึ้นมาไม่ใช่จากกรณีนี้นะจากกรณีอื่นเนี่ยมันแพนิคเลยนะ
ครับ แพ้ครับ panic ครับพี่เอก
อ้าวถ้าอย่างนั้น
ไอเนี้ยน่ากลัวกว่าไอสงคราม ไอที่เราคุยกันเมื่อสักครู่เนี่ยไอเนี้ยนะผมว่าผมไม่ค่อยห่วงอ่ะ
ครับ
ผมห่วงไอที่พี่เอกคุยตอนเนี้ย
นั่นน่ะสิแล้วพี่เปียกการันตีได้ไงว่าโควิด -19 รอบ2มันจะไม่เข้ามา
ผมไม่รู้เพราะเราไม่มีใครรู้ไง
ใช่แต่ถ้าพี่เปียก
และขณะนี้ผมต้องยืนตัวเลขที่เขาประกาศในทางการก่อน
ไม่เราผมเชื่อตัวเลขอย่างเป็นทางการแต่พี่เปียกจำสถิติในอดีตได้ไหมตอนช่วงเดือนกุมภามีนาที่มันมาที่หูฮั่นเสร็จไปที่อิตาลีจำได้ไหม
จำได้
ถ้านับ timing คล้ายๆกันคล้ายๆเทคนิคเนี่ยนะ19รอบ2เนี่ยมันจะมาเร็วๆเนี้ยมาในสิงหาเนี่ย อันนี้ไม่ได้มีข่าวอะไรเป็นพิเศษนะคือหมายถึงว่าดูว่าเที่ยวแรกมันเกิดยังไง
เดาคือประมาณ cycle เอา
เดาอะ เออแล้วพี่ไม่กลัวเหรอ
คือเนื่องจากว่าณขณะนี้ยังไม่มีตัวเลขไอ้ที่เรากลัวกันนะเพราะฉะนั้นตลาดจะซึมไปก่อนนะพี่เอก
ครับ เออ
จนกว่ามันจะมีอะไรสักอย่างอ่ะ
ก็นั่นน่ะเด
ถ้าพี่เอกบอกว่าไอ้โควิดนี่กระเทือนไหมผมว่ากระเทือนมันก็หลุดอ่ะมันก็ลงหลุดอ่ะ 1,300 มันก็เอาไม่อยู่
โอ้โห นั่นน่ะสิ
ตอนนี้มันกรอบคือ 1,300 ข้างบน 1,340 เองนะ40 จุดเองนะ
เออมันแคบไปอ่ะ
ที่เราจะยืนอยู่ไปถึงสิ้นเดือนจนกว่าจะมีอะไรสักอย่าง
อืม
สมมตินี่ผมสมมตินะ
ครับ
เกิดได้วัคซีนปลายเดือนนี้สมมตินี่ผมสมมติเหมือนกัน
อันนี้ก็ข่าวดีมากนะซึ่ง
พี่ว่าขึ้นไหม
โอ้ระเนระนาดอ่ะพี่เปียก
นี่ไงคือมันแปลว่าไอ้ที่เราต้องกังวลเนี่ยคือเรื่องของโควิด
ครับ
ซึ่งมันเดายากมากเลยเพราะเมื่อเดายากมากสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็คือเราต้องถอยเงินออกมาตลาดก็จะสภาพคล่องน้อยลง
ครับ ครับ
คือนี่คือเหตุผลว่าทำไมจากนี้ไปมันมีโอกาสที่จะซึม
อ่า แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือ โอ้โหก็คือพูดง่ายๆคือตอนนี้พักรบก่อนนะเอาง่ายๆเลย
พักลบไปก่อนพักลบไปก่อนคือยังไงพี่เอกก็รู้ว่าในสถานะแบบนี้เนี่ยการถือเงินสดเกิน 50% ได้เปรียบถูกไหม
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ถ้าลงเราก็ไปหาจังหวะซื้อเอาถูกไหม
ครับ
ถ้าขึ้นเราก็ follow ไปเลยจบไปเลยอัดขึ้นไปเลย
เออรอดีกว่าเนาะ
รอดีกว่าพี่เอกรอดีกว่าถูกต้อง
เออผมก็ว่านะแล้วก็จริงๆตลาดหุ้นปีนี้นะ
รอดีกว่า
ถ้าเทียบกับวิกฤตมันถือว่าไม่ค่อยเลวร้ายนะพี่เปียก นะ
แต่เราต้องยอมรับนะไอ้ตรงต้มยำกุ้งมันมีไม้สองกระแทกเราลงมานะมัน fluctuate คือแกว่งตัวอยู่
ใช่
3-4 ปีนะกว่าจะกดลงมาเคลียร์
ใช่โอ้โหต้มยำกุ้งหนักกว่านี้เยอะ
ไอ้นี่ก็ต้องดูดีๆนะว่าเฮ้ยมัน
มา อ๋อ
เฮ้ยไอ้วิกฤตโควิดเนี่ยมันมีอีกระลอกหนึ่งไหม
ถ้ามีอีกระลอก
ซึ่งตัวเลขผู้ติด เชื้อตอนนี้ไว้ใจไม่ได้นะ20 ล้านคนตอนนี้
พี่เปียกพูดจริงๆนะไอ้ถ้ามีอีกระลอกแล้วเอาไม่อยู่นี่นะ อันนี้เหนื่อยมากนะมันจะเหมือน
เข้าใจมันไม่มีเงินแล้ว
มันเหมือนสมัยต้มยำกุ้งจำได้ไหม
รัฐบาลไปกันหมดแล้ว
เออสมัยรอบแรกอ่ะ16ไฟแนนซ์บอกปิด16ไฟแนนซ์แล้วไม่มีอีกแล้วจำได้ไหม
ใช่ผมโดน16ไปแน่ไง
อ๋องั้นพี่คือพี่ตายก่อนไงตายก่อนโชคดีก่อน
ผมตายก่อนเลย
ไอ ไอพวกผมเนี่ยมันตายทีหลังไง
พี่ตายทีหลัง
เออมันตายทีหลังเนี่ยซวยนะเพราะตายก่อนมันโชคดีก่อนไง
ใช่ใช่
เออเอออันนี้ก็น่าคิดนะ
ก็อันนี้คือ position ที่ ต้องบอกพี่เอกว่าเดือนนี้ ถือเงินดีกว่า
ถือเงินดีกว่าใช่ไหม
ถือเงินดีกว่า
เพราะฉะนั้นหุ้นอะไรหุ้นเด่นอะไรก็ไม่มีใช่ไหม
มันมีแต่ว่ามันเหมาะสำหรับเช่นในพอร์ตเราเนี่ยคือผมก็เข้าใจนะคนเรามันไม่สามารถที่จะมีพอร์ต 0% ได้
ครับ
เงินสด100ได้เปอร์เซ็นต์ได้
ครับ
มันก็ต้องมีหุ้นในพอร์ตบ้างถูกไหม
ใช่
ตัวที่จะยันแล้วสมมติว่ามันเกิดเหตุการณ์แล้วมันลงไปแล้วมันดีดกลับมาเร็วก็คือหุ้นที่มีปันผล กับหุ้นที่กำไรเติบโต quarter 2 quarter 3เนี่ยค่อนข้างดี
เดี๋ยวนะพี่เปียกเรากำลังคุยเรื่องหุ้นปันผลทำไมไอ้ CG ไออินเขาเรียกอะไร insert ไป insert ภาพเขาขับเรือมันมีเกี่ยวอะไรเนี่ย เอาภาพของหุ้นปันผลเด้ ถ้าจะเอาหุ้นปันผลเออว่ายังไง
หุ้นปันผล หุ้นปันผลกับกำไรดีกำไรดีแบบโควิดไม่เกี่ยวอ่ะ
เออ
เลือกลูกหุ้นพวกนั้นอยู่ในพอร์ตได้
เออ
แต่ถึงแม้ว่าอยู่ในพอร์ตก็ต้องมีเงินสดในพอร์ต 50% อยู่ดี
ครับ
แค่นั้นเองก็คือดูตอนนี้หน้าที่เราก็คือเอาพอร์ตมาดูว่าเฮ้ยมันมีในพอร์ตเราเนี่ยเป็นหุ้นกำไรดีเปล่าวะ quarter 2กำไรดีหรือเปล่า quarter 3จะดีเพิ่มขึ้นอีกไหม
อ่า
เฮ้ยมันปันผลจ่ายโอเคไหมมันประกาศไหมมันมีโอกาสจ่ายเงินปันผลไหม
ไม่ แต่ปัญหาอย่างนี้พี่เปียกคือมันมีหลาย sector มากนะที่ปันผลดีแต่ปีหน้าอาจจะปันผลไม่ดี
ถ้าไม่แน่ใจก็ต้องเอาออก
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่ เอกเข้าใจไหมอย่างสมมติว่าเราบอกว่า
ครับครับ
เฮ้ย ธนาคาร
เออ
ปันผลดีแต่ว่าไม่มีใครแน่ใจเลยว่าปีหน้าจะจ่ายปันผลดีไหมอันนี้ก็ต้องเอาออกเหมือนกัน
เออ เออ อืม
ประมาณนี้
เพราะฉะนั้นสรุปคือถือเงินสด
ถือเงินสดไว้เหลือได้เฉพาะหุ้นที่
และ
มั่นใจว่าจ่ายปันผลแน่นอนอ่ะ
เออไอ้นี่ผมเห็นด้วยนะเพราะผมเสียวเรื่องที่คุยกับพี่เปียกอ่ะผมเสียวจริงๆ
เข้าใจ
ไอ้เรื่อง
ไม่มีใครรู้มันไม่มีใครรู้จริง
ไอ้เรื่องการเมืองก็ยังเสียวนะแต่เสียวไม่เท่ากับเรื่องนี้
การเมืองไม่เท่าไหร่หรอกเราก็เห็นมาเยอะแล้วการเมือง
เพราะกะ ใช่เพราะการเมืองเราเห็นมาเยอะละกีฬาสีเราก็เห็นมาละแรงกว่านี้ก็เยอะใช่ไหม
มันไม่มีผลเท่าไหร่มันไม่
เออแต่ว่าไอ้เรื่องนี้ที่มันพูดยากเพราะขนาดมาละลอกแรกนะจำได้ไหมตอนสมัยหูฮั่นโดนอ่ะเรายังกระดิกระดาอยู่เลยจำได้ไหม
เออ
ตอนหูฮั่นโดนเนี่ยผมจำได้เลยแล้วผมยังจำได้เลยนะตอนที่มันมีเรือติดเชื้อโดนตอนนั้นผมอยู่ญี่ปุ่นด้วยนะแล้วมันเข้ามาเทียบท่าที่ญี่ปุ่นอ่ะ
เออเออ เออ
เมืองไทยยังสบายเลยยังเที่ยวกันสนั่นหวั่นไหวเลย
เออเออ
พอเวลาผ่านไปนี่โอ้โหมันคนละเรื่องเลยนะเนี่ย
คนละเรื่องเลยคนละเรื่องเลย
แล้วถ้าเกิดมันรอบสองมาเนี่ยโอ้โหเหนื่อยเลยเหนื่อยเลย
เหนื่อยมากด้วยเหนื่อยมากด้วยบางทีจะคุมไม่อยู่บางประเทศนะขนาดนี้แล้วรอบสองคุมไม่อยู่ญี่ปุ่นก็คุมไม่อยู่
นั่นน่ะสิ จริงๆคุมไม่อยู่นะลึกๆคุมไม่อยู่นะเพียงแต่ว่าไม่รู้จะออกข่าวยังไงไง
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ อันนี้ต้องบอกว่าระลอกเนี้ยเป็นระลอกที่
เออ
ซึ่งมันอย่างพี่เอกคำนวณเนี่ยมันก็สิงหากันยาเนี่ยแหละถูกไหม
ใช่ก็ผมเทียบจากหูฮั่นน่ะมันตอนที่เขาคุยกันมันปลายมกรากุมภาแต่ตอนที่เรามีเรื่องมันปลายมีนาประมาณเดือนนึงอ่ะ
เออ เออ
ไอ้นี่รอบสองต่างประเทศมันผ่านมาแล้ว2 อาทิตย์อ่ะ
นี่แหละสิงหากันยาเนี่ยวัดผลเลย
ผมก็ว่ามันจะอยู่ปลายเดือนนี้แหละผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
วัดผลกันวัดผลไม่รู้ออกไงแต่ออกวัคซีนออกมาก่อนโชคดีเราลุยต่อเท่านั้นเองไม่มีอะไรมาก
เออคือก็ภาวนาว่าให้มัน positive อะแต่ว่าความจริงเป็นยังไงเราไม่รู้หรอก
ใช่ ไม่รู้ไม่มีใครรู้
เอออ่ะพี่เปียกชัดเจนอย่างน้อยก็รู้ว่าถึงเงินสดนะ
ครับผม ครับผม
ครับขอบคุณครับพี่เปียกครับ
ครับสวัสดีครับพี่เอกครับ
ครับพี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์ครับจริงๆผมก็คิดคล้ายๆกันนะเพราะว่าถ้าถามตัวผมเนี่ย คือได้ไม่คุ้มเสียรอแพงอะรอแพงดีกว่าจริงๆผมก็ให้ยกกาดสูงๆมาพักใหญ่แล้วนะ มีเรื่องจะฝากเอาภาพเรื่องของการสอนโปรแกรมซูมกับประกิตขึ้นนิดนึงครับ คือ จะมีการจัดนะครับจัด ผ่านทางซูมนะครับจัดผ่านทางซูม นะครับ วันที่ เสาร์ที่ 15 สิงหาคมเวลา 10 โมง กับอาทิตย์ที่ 16 สิงหาคมเวลาบ่าย 3 โมงนะครับก็คือคุณประกิตจะมาสอนเลยนะครับใช้คำว่าสอนเลยนะครับสอนเรื่องของการเลือกหุ้นธีมในการลงทุนนะครับและหลังจากการสอนเสร็จผมจะคุยกับคุณประกิตด้วย คือพูดง่ายๆคือไม่ได้พูดว่าแนวโน้มหุ้นจะเป็นยังไงไอ้นั้นอาจจะมีผสมไปอยู่แล้วแหละ แต่จะสอนเลย เวลาประมาณสัก ถ้ารวมผมกับคุณประกิตด้วยเกิน2ชั่วโมงแน่แต่เฉพาะที่สอนที่เป็นเนื้อหาเนี่ย เกือบ2ชั่วโมงวันละชั่วโมงเอาง่ายๆเลย ใครที่สนใจนะวันละชั่วโมงเนี่ยนะ แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งมีรีรันให้ด้วยนะครับ แต่ผ่านโปรแกรม Zoom ค่าใช้จ่ายท่านละ500 บาทเท่านั้น เน้นว่าท่านละ500 บาทเท่านั้น สำรองที่นั่น เพราะมันต้องส่ง password ไปที่ท่าน ที่เบอร์ 095 617 2646 ย้ำนะครับ 095 617 2646 เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าเรามาฟังอีกมุมมองหนึ่งสักครู่กลับมาครับ
ผลิตภัณฑ์น้ำส้มควันไม้ TPI ไม่ว่าจะเป็นสูตรธรรมดาหรือสูตรพรีเมียม